กันเรื่องจังหวัดน่านกันบ้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
แบบใหม่มีเทศกาล
โอ้มีอะไรคะในวันนี้
นะฮะ ครับผมที่อำเภอปัวนะครับจังหวัดน่านเป็นการจัดเทศกาลโลกของกวางนักสู้แห่งขุนเขาเพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้อยู่คงสืบไปครับ ที่สนามสถานีขนส่งรถโดยสารอำเภอปัวชาวบ้านชุมชนในพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียงและชุมชนต่างๆในอำเภอปัวนะครับได้จัดขบวนแห่โดยมีริ้วขบวนที่สวยงามครับเพื่อแสดงออกถึงวิถีชีวิตนะฮะนี่ฮะโอ้โหภาพบรรยากาศนะครับมีคนมาร่วมงานเยอะเลยนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นครับในเทศกาลโลกของกวางนะฮะนักสู้แห่งขุนเขาประจำปี
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านเองและก็ของอำเภอปัวด้วยนะครับซึ่งงานนี้ครับคุณผู้ชมนี่จดไว้เลยนะฮะไปเดินทางไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชนาทิพย์ เสมแย้มนะครับนายอำเภอปัวเป็นประธานเปิดงานครับ
ภายในงานค่ะได้จัดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจหลายอย่างเลยคุณผู้ชมอาทิเช่นนะคะจัดให้มีการประกวดขบวนแห่จากหมู่บ้านต่างๆการละเล่นพื้นบ้านและวิถีชีวิตของชนเผ่าการประลองชนกวางค่ะการประกวดกวางสวยงามซึ่งก็มีการประกวดธิดากวางการแสดงนิทรรศการโลกของกวางและวงจรชีวิตของกวางนะคะมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยการนำเอาสินค้าเนี่ยมาวางจำหน่ายภายในงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเครื่องเงินราคาถูกของชาวชนเผ่าชาวไทยภูเขาและผลิตภัณฑ์ของชุมชนผ้าทอพื้นเมืองค่ะได้นำมาจำหน่ายภายในงานด้วยทั้งนี้หลังเสร็จสิ้นงานแล้วก็จะมีการปล่อยกวางค่ะกลับคืนสู่ป่าเพื่อเป็นการให้กวางได้ขยายพันธุ์กันต่อไปด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าในสมัยนี้เนี่ยในเมืองนี่หายากมากเลยนะฮะ
อืมค่ะ